สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Image Head เช่นเคยนะครับ ผมบอมนะครับ จะมารีวิวงานเรซินให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ช่วงนี้ได้แต่งาน จี ไฟว์ มาเยอะมากๆเลยนะฮะ จริงๆตัวนี้ก็ได้บิงโกเองนั่นแหละ มีอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นเป็นโจสนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยของ อ่าหนวดขาวนั่นเอง นี่ แต่ตัวนี้มาแปลกนะ กล่องมันค่อนข้างยาวนะ ปกติกล่องมันจะ ป้อมๆสั้นๆกว่านี้ไหมเดี๋ยวขอขอฉีกนี่ก่อน จริงๆฉีดแล้ววางทิ้งไว้นอกบ้านแล้วด้วยนะ ตากแดดไปแล้วก็ฉีก ช่วงนี้รับของจากไปรษณีย์ก็อย่าลืมฆ่าเชื้อฆ่าอะไรกันแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น ไดมอนด์โจส นะครับ ก็คือหัวหน้าหน่วยจากหนวดขาวก็คือเป็นตัวที่แบบกินผลเพชรเข้าไปนะ ตัวกลายเป็นเพชรได้นะครับ ก็คือ รับดาบของมีฮอคนั่นเอง เพราะว่า แต่ไม่มีนักดาบคนไหนที่สามารถฟัน ทะลุเพชรได้ เพราะเพชรคือธาตุที่แข็งแรงที่สุดในโลกใช่ไหม ฟันได้แค่เหล็กใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเพชรก็คือยังฟันไม่เข้า อ่ะ รอบๆนะครับเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้จะมีโลโก้ของของสัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านล่าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ดูกันเลยครับ อ่ะ เปิดมาแล้วครับ เป็นแบบนี้ ข้างในตัวนี้มี อ่า ซับมุมมาให้นะ เป็นฟองน้ำนะครับ เราจะดึงออกมาดูกันเลยนะฮะ ซับมุมมาก่อน บางตัวก็มีให้นะ ไอ้ซับขอบมุมอะ แบบป้องกันการกระแทก คือ เวลาเขาส่งอะ ที่เป็นเรซินส่วนมากอะ ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้มาให้เลย ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ห่อลังเพิ่มเนาะ นี่ ไดมอนด์โจส นะครับ ราคาตลาดตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่ สองพัน บาทนะ ประมาณนี้ ประมาณ สองพัน นะ ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ แต่ถ้าผมว่ากล่องสวยนะ ดูดิ นะ แล้วก็เป็นภาพ artwork นะครับ ของ ไดมอนด์โจส ครึ่งหนึ่งเป็นเพชร ครึ่งหนึ่งเป็นหน้าธรรมดา นี่มันจะเขียนว่า ไดมอนด์โจส ก็คือโจสนั่นแหละ ด้านหลังก็เขียน White Beard นะฮะ ก็คือหนวดขาว White Beard Pirate นะครับ เป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเอง แล้วก็ จี ไฟว์ Studio ครับ มา แกะดูข้างในกันเลย จริงๆการซื้อเรซินนะครับ ควรจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย กับถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยตอนที่ unbox อะ เพราะว่าเผื่อมีการแตกหักอะไรขึ้นมา เราจะได้สามารถเอาไปเคลมเขาได้นะ เออว่ามันมาหักที่นี่จริงๆนะ อะไรแบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นของ จี ไฟว์ ก็จะมีการ์ดมาให้นั่นเอง นะครับ การ์ด ตัวนี้ number ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ เลขสวยอีกแล้ว นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ อ่า โอเค จี ไฟว์ ตัวนี้เป็น เป็นกล่องโฟมมาให้เนาะ ปกติมันจะเป็น มันจะเป็นไอ้ฟองน้ำมาให้ใช่ไหมว่าสีดำๆอ่ะนะ อันนี้เราได้มาเป็นกล่องโฟม แล้วแต่ตัวนะครับ จริงๆโจตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ข้างๆไหมไม่มีข้างด้วย อ่า นี่ถ่ายเก็บไว้ด้วย เดี๋ยวลืมอีก <laughs> นะครับ เฮ้ยแต่เป็นสเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เฮ้ยทำไมราคามัน สองพันเนี่ย ผมว่ามันสวยนะเนี่ย เอาจริงๆ นี่ตามนี้เลยนะครับ part น่าจะมีมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหก part นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ผมจะเริ่มหยิบจากฐาน ฐานก่อน เอ้ย เอา เอาตัวก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวกันเลย นี่ โอ้ย นะครับ เป็นไง แจ่มอยู่นะ ครึ่งซีกด้วยนะครับ ครึ่งซีกเป็นเพชรนะ เท่มากๆเลย กล้ามเนื้อดูกล้ามเนื้อนะ ชัดเจนมากๆ มีเส้นเลือดด้วยนะครับ สวยนะเนี่ย เอาจริง ตัวใหญ่ด้วย แขนดูดิ ไล่สีนี่ค่อนข้างเข้มนะตัวนี้ เหมือนลงสีเข้ม เข้มมากเลย ตรงเงาตรงอะไรพวกเนี้ย เล่น เล่นสีได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนใบหน้านะ โอเค ชัดเจน สวยงามอยู่แล้ว นี่ดีกว่า ชุดเกราะกับ อ่า ยูนิฟอร์มเขาเนี่ยนะครับ ใส่สีแบบเหลือบทองมาด้วย เออ สวยนะเนี่ย ดูดี ดูขนาดตัวเดี๋ยวขอวัดให้ ขนาดตัวนี่ประมาณ สิบสองเซนนะครับ ความสูง แต่ความกว้างก็ค่อนข้างกว้างอยู่อะ กว้างประมาณสิบ สิบกว่าเซนเลยอะ โหย กว้างก็เกือบ กว้างเกือบสิบห้าเซนอะ กว้างมากนะ ตัวใหญ่ถ้าวัดแบบรอบแขนนะ อ่ะ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ เท่มากๆเลย ด้านล่างก็เป็นแบบนี้ โอเค ตัว อ่ะ มันมี มันมีตรงมุมเล็กๆด้วยอะ เล็กๆนี่คืออะไรไม่รู้อะ นี่ ผมว่ามันเป็นพวกเศษอะ เศษที่มันแตกออกมาจากฉากนะครับ น่าจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นฉากที่รบสู้ในมารินฟอร์ดเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีเศษสีฟ้าๆที่เป็นแก้วอยู่บนหัวไหล่เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงตัว น่าจะเป็นเศษเนี่ย เนี่ย มันมีมาให้ด้วยนะ เป็นเศษที่กระเด็นออกมาจากฉากที่โดนทำลายแน่ น่าจะใช่นะ อ่ะ มีอะไรอีก นี่ก็มี เป็น น่าจะเป็นพวกเศษไดโอรามาน่าจะเยอะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะหยิบเรียงออกมาให้ดูก่อนเลยแล้วกัน นี่ดู เนี่ย อย่างเวลาเราซื้อเรซินมาเงี้ย เราถ่ายเก็บไว้ก็ได้ครับ หรือว่าถ่ายรูปก่อน รูปนิ่งอะ ตอนแรกเลยนะครับ จะได้รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนาะ เวลาเก็บคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้จำได้ว่าส่วนไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาเรียงให้ดูก่อนทีเดียวเลยแล้วกันว่ามีทั้งหมดกี่ part นะครับ อ่ะ ผมก็เอาออกมาทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ ก็จะแบ่งได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด part ด้วยกัน อันนี้เป็น เป็นกาวดินนะ ก็คือแบบเอาไว้ยัดตามข้อเพื่อให้มันแน่นนั่นเอง เผื่อข้อต่อเนี่ยมันหลวมเขาจะมีพวกนี้มาให้ มันจะเป็นคล้ายๆดินน้ำมันนะครับ อ่ะ แล้วอุดไว้แล้วก็ยัดเข้าไปเพื่อให้มันแน่นนั่นเอง อ่ะ ไม่รวมการ์ดนะ มีทั้งหมด แปด ชิ้นส่วนนะครับ ก็เป็นไดโอรามานะฮะที่ ที่ค่อนข้างสวย นี่เป็นเหมือนว่าทุบลงไปแล้วก็แตกละเอียดออกมานะครับ แบบระเบิดประมาณนี้ แล้วก็จะมี part ใสๆออกมา น่าจะเป็นน้ำแข็งของ อาร์ โอ เค หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสักหลาดนะครับ กันลื่นพลาวางมันก็จะกันลื่นให้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยมันใส่อะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ เป็นแม่เหล็กเพื่อยึดติดกับส่วนต่างๆของ อ่านี่นั่นเองตัวที่เขาให้มา เนาะเรามาเริ่มจากตัวก่อนเลยไหม เพราะว่าเหมือนจะเห็นร่องที่ใส่ตรงเท้าแล้วนี่นะครับจะมีรูอยู่ตรงข้างๆน้ำแข็ง คิดว่าเอาไว้ใส่เท้านั่นเอง ก็แบบนี้นั่นเองนะฮะ ถูกปะเนี่ย หรือว่าฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้ตัวมันก็ออกมาข้างนอกดีวะ น่าจะเป็นฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้ อ่านี่ครับโอ้โหก้านเล็กมากๆเลยนะอ่าแสดงว่าด้านนี้คือด้านหน้านะฮะ นี่หันหน้าไปทางตรงฉากน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ย ใส่ยังไงบ้างเนี่ยมาลองดูกัน ใช่ปะวะ อ่านี่ อันนี้นะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วนโค้ง รูมันจะ คล้ายๆกันดูจากรูปรูเนี่ยที่ใส่แล้วก็ใส่ลงไป มันจะพอดีเป็นแม่เหล็กนะฮะ ชึบเข้าไปแล้วหนึ่ง ต่อไปก็จะมีผมเห็นมันชิ้นส่วนเหมือนแม่เหล็กเนี่ยตรงเนี้ย เป็นร่องนะครับก็น่าจะใส่เข้าไป อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันจะเป็นอันใหญ่กว่านี้ นี่อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับ อ่าพอดีนะครับอันนี้คืออันยาวที่สุดแล้วนะเป็นเอฟเฟกต์ควันที่ยาวที่สุดก็ใส่กับตรงน้ำแข็งนะครับ อ่ะต่อไปแล้วครับเพราะว่าจริงๆมัน ของพวกไอ้สเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ อ่ะมันจะไม่ค่อยให้อ่าแผนผังแนะนำมาให้เราว่าเราใส่อะไรยังไงบ้างผมขอถอดตัวออกก่อนแล้วกัน เนี่ยมันจะค่อนข้างหายากเลย นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ดูรีวิวช่องอื่นด้วยนะคือผมแบบด้นสดเลย คิดว่ามันน่าจะประกอบได้ไม่ยากเท่าไหร่ไงเราก็เลยเออลองดูเองแล้วกันเนาะ อ่าเมื่อกี้ก็ไปลองคำดูแล้วนะครับว่าชิ้นส่วนไหนอยู่ตรงไหนบ้างแต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่า ตรงแกนมันอะแกนขามันอะค่อนข้างเล็กแล้วก็บางมากๆนะวันพีซเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะชอบวาดแบบตัวทรงอย่างนี้ตลอดนะอาจารย์โอดะเนี่ยนะครับขาเดฟทุกตัวเลยไหมแต่แบบตัวท่อนบนคือแบบมันเริ่มเทิมอะเหมือนกราฟเหมือนหนวดหนวดดำอะไรพวกนี้เห็นไหมตัวจะแบบหนาๆใหญ่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนี่ชิ้นส่วนนี้นะครับ มันจะเป็น เป็นเอฟเฟกต์ที่ควันที่น่าจะเล็กที่สุดนะสังเกตอย่างนี้เป็นสามง่ามแบบนี้นะครับจะอยู่รูตรงนี้ ตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อยู่ด้านหลังนะฮะจะเป็นรูเล็กๆในตรงนี้นะ นี่ นะครับก็ใส่ลงไป อ่าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับมันจะเข้ารูปเว้าเข้ารูปกันพอดีนะครับตรง ควันกับตรงฐานพื้นนะฮะใส่ลงไปอย่างนี้นี่นะฮะชึบอ่าโอเค ต่อไปนะครับ ที่ส่วนควันที่เป็นแบบโค้งแบบนี้นะฮะจะเล็กกว่าอันใหญ่ข้างหน้านะจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ใต้ฐานจะมีอยู่อ่าเป็นแม่เหล็กอยู่อันเล็กๆอยู่อ่าไปไหนแล้วล่ะ อ่านี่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 ด้านซ้าย ดูดีๆมันจะเป็นแป้นแม่เหล็กอยู่นะครับมันใสพวก part ใสมันจะมองหายากนิดนึง นี่เราก็ใส่ไปนะครับรูปมันจะพอดีกัน ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะ อ่านี่นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปปึ๊บมันจะโค้งแบบนี้นะ อ่า แล้วก็จะเหลือเศษที่เป็นเหมือนน้ำแข็งนะครับสองชิ้นส่วน อันนี้คือจะติดที่ตัวโจสนะครับ แล้วก็ เราก็ใส่ก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับ เพื่อนๆตรงนี้ต้องระวังหน่อย เพราะว่าพอเราใส่โจสลงไปเนี่ย ตรงเนี้ย ขาขวาของโจสมันจะเหยียบบนไดโอรามาตัวนี้ ซึ่งมันต้องเสียบไปนะ ตัวที่เราให้ดูตอนแรกที่เป็นสามง่ามที่บอกอะนะครับ มันจะเหยียบพอดีแต่ว่าต้องขยับขยับหน่อยไม่งั้นมันจะไม่ลงล็อกนะ ต้องระวังดีๆนะครับ ตรงนี้ อ่ะโอเค ต่อไปก็เหลือพานน้ำแข็งสองชิ้นนะครับ ก็จะติด บนตัวของโจ๊กนั่นเอง อันนี้ชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่จะอยู่ที่ด้านหลัง ด้านหัวไหล่ ด้านด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ มันจะขัดกับนี่นิดหนึ่งนี่นะครับ ติดแบบนี้ ดูด้านหลังแบบนี้ อ่านะครับ สวยงามมากๆเลย ส่วนอันเล็กนะครับ จะติดที่แขนซ้ายเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน นี่ มันจะอยู่ตรงนี้บริเวณใกล้ๆศอกนะครับ ของโจสตรงนี้นะครับ ใส่ลงไป <laughs> ผมมองมองกลับหลังผมจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่นิดนึง อ่า ใส่แบบนี้นะครับปึ๊บ เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว บอกตรงตัวนี้ไม่แจ่มมากอะเอาจริงๆว่า สวยอะนะ เป็นตัว ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่ค่อนข้างใหญ่นะ เป็นเรซินที่แบบ เฮ้ย ราคามันน่าจะน่าจะได้ดีกว่านี้นะ ผมคิดว่าได้ในตลาดแม่งแค่ สองพันเองว่ะ ดูดิ คือ ทำไปเล่นไปมันสวยมากนะ ผมว่า เอาจริงผมชอบตัวนี้มากกว่า มาโก้ จี ไฟ ตัวตัวที่ขายไปอีกตอนแรก ตัวนี้มันสวยกว่าอีกนะครับ ด้วยที่แบบว่าเขาทำเรซินใสอะถึงจะไม่ได้ไล่สีก็เถอะนะ จะเป็นเรซินแบบจะเป็นยังเป็นเรซินที่แบบว่าสีเดียวกันอยู่นะครับ ถึงใสก็ยังเป็นสีเดียว ถ้าถ้าเหมือนไอตัวลูฟี่เกียร์สีที่เคยรีวิวแรกๆเลยอะ ควันอะมันไล่เป็นสองสีเลยนะ ถ้าเคยเคยเห็นนะที่เป็นเกียร์สีนะครับ อันนี้ยังเป็นเออสีเดียว เพราะว่าคิดว่านั่นมันมันน่าจะออกมาสักพักนึงแล้วด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นมาที่ว่าจะทำแบบเป็นเรซินใสสองสีได้นะ แต่ว่ามันตัดกับไอ้น้ำแข็งอันเนี้ยที่เหมือนว่ากำลัง tackle นะครับ tackle น้ำแข็งเข้าไปทำให้เศษน้ำแข็งเนี่ยกระเด็นออกมาติดตามตัวแบบนี้นะ ก็เลยเป็นท่าทางที่ดูแบบ แข็งแกร่งมากๆนะ แล้วมันทำให้สีม่วงของเพชรกับสีน้ำแข็งสีฟ้าเนี่ยมันตัดกันนะ มันแล้วมันออกมาสวยมากๆเลยนะครับ ส่วน ไดโอรามาอ่ะมาพูดถึงไดโอรามาบ้างเพราะว่า body พูดไปแล้วเนาะ ไดโอรามาทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ พื้นก็พื้นแตกนะ เป็นพื้นที่มารินฟอร์ดนะครับ น่าจะใช่มารินฟอร์ดแหละนะครับ แล้วก็มีควันที่เหมือนแบบ มันเป็นเหมือนอ่ะถ้าดูด้านตรงเนี่ย มันจะเหมือนว่าโจนกำลังพุ่งเข้าไปนะ พุ่งเข้าไป tackle แล้วก็มีควันนะอันนี้เป็นควันที่แบบเกิดจาก ความแรงที่เขาพุ่งหรือว่า damage ที่เขาทำออกมานั่นเอง นะครับอ่ะก็ถือว่าสวยงามมากๆนะ ส่วนสูงคิดว่าน่าจะประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ถ้ารวมฐานไปแล้วนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมภาพสวยๆหลายๆมุมกันเลยนะครับ ครับก็เป็นไงฮะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้สำหรับ ไดม่อน โจส นะครับ หัวหน้าหน่วยจาก Pirate เอ้ย Whitebeard Pirate นะครับ ก็คือโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองก็ถือว่าเป็นกำลังหลัก เป็นกำลังรบหลักเลยนะครับ ของกลุ่มหนวดขาวนะ เพราะว่า คือพูดง่ายๆอ่ะ เป็น เป็นตัวเป็นเพชรทั้งตัว ก็คืออะไรก็ยิงฟันแทงไม่เข้าอยู่แล้วยกเว้นจะโดนฮาคินั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบเลยนะเอาจริงๆนะครับด้วยสเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะจากถ้าเทียบกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ ตัวอื่นเนี่ยโจสทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สวย ส่วนเรื่องเรซินใสเรซินอะไรพวกนี้นะครับ แจ่มจริงๆนะ สวยงามมากๆนะครับ นี่ด้านหลังเป็นไง การลงสีการอะไรอ่ะ แจ่มแจ่มจริงๆคือชอบอันนี้ชอบจริงนะครับ อ่ะใครที่สนใจนะ เดี๋ยวก็ไปปล่อย ผมจะปล่อยในเพจ Image Store นะครับ ก็เข้าไป ไปเรียกซื้อกันได้ จริงๆลงไว้หลายตัวนะ ก็ฝากติดตามเพจ Image Store ด้วยนะครับ ก็เป็นเพจที่ผม ซื้อของอะไรมารีวิวอย่างเงี้ย บางทีมันก็ต้อง ไปซื้อของใหม่มาเพิ่มใช่ไหมล่ะ เพื่อรีวิวก็เลยเอาของเก่าๆไปปล่อยนะ เป็นมือสองราคาแบบเป็นกันเองนะครับ ให้เพื่อนๆได้เริ่มสะสมกันได้นะครับ อ่ะโอเค ยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวครั้งใหม่นะครับ แล้วส่วนใครที่อยากพูดคุยกันมากขึ้นกว่านี้นะครับ มีเพจใน Facebook นะ Image Head Store เอ้ย Image Head ที เอช นะ Image Head Store คือขายของ Image Head ที เอช ก็คือเป็นเพจทั่วไปนะครับ ให้ข่าวสารเกี่ยวกับโมเดลของเล่นการ์ตูนอะไร หรือว่าเข้ามาคุยกันได้นะครับ นะยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ